งาสั้นหรือเพิ่นฟันงาเฟือง คันตายเคียงอยู่เครื่องลำบ่เดียว โอ้ยน้อง
อึบ อึบ อึบ
โอ้ย บ้านกะยก บ้านกะยางเนาะนา บ้านกะห่างหลายตำบล มณฑลเดียวต่างกันดอกความเว้า เจ้าก็เมือบ้านเจ้า ข้อยก็เมือบ้านข้อย หากินปูกินหอยคนละวาด โอ้ย เจ้าสินุ่งสิ้นขาดขาดไปชอนอยู่ว่างเลยเด้ โอ้ยน้อง โอ้ย นางเอ๋ย อ้ายนี่คันว่าฝันคืนนี้ฝันดี ฝันลาก ฝันว่าคังคากน้อยกะจูงแม่นั่นไต่ขัวนั่นแล้ว โอ้ย ฝันว่านกคอไงคันจูงงัวเล็บเรา ฝันว่าชู้เก่าน้องคันมาเกี่ยวอยู่สวนยามเด้
เอ้ย อึบ
นั่น อึบ นี้ก็ยังได้เว้าได้ว่า ไม้เอ๋ย ไม้พัดลมพัดงา คันบ่มีท่านดะว่าสิลงทั้งแห่งเด้ โอ้ยน้อง
โอ้ย นา อดจะเลี้ยงไอ้ไว้ พ่อเป็นหมาหอนเฮาแพงเอ้ย ว่าเท่ามาแงนเล่นบ่พอแพงไว้เฮาคำโอ้ยนา นา โอ้ย หนอแพงเอ้ย ไอ้นี่สมสลาใจก่อย พ่อจะดุดินดัน ดำดินเสมอตูนเฮ้ยเอ้ย แม่นว่าคันว่าข้าหักเคือง คันว่าเคืองหักเป้า พอถึงเจ้าตั้งแต่เหิง นาหลายหลาย
สาธุเด้อ เดี๋ยวเด้อ ได้ ยาย ยาย อ้าว ไม้นี่เว้าขอบครูบาอาจารย์ให้แน่ ตำติกะ เอาแม่ใหญ่ บัดนี้พี่น้องที่เป็นฝ่ายผีหมอหรือเลี้ยงของรักษา เพิ่นจะได้เว้าใส่ไม้นะครับ เว้าใส่ไม้นะ
มาสมมุติน้ำตามเลิงได้ ผีโม่นี่ล่ะ ผีโม่บ้านห้วยยาง <laughs> ของจริงแล้วนี่นะ มาสมมุติน้ำตามเลิงได้
เพิ่นใช้เพิ่นว่านี่มาเฮ็ดมาทำ
เพิ่นใช้เพิ่นว่าซื้อได้นี่นะ มาเฮ็ด
โชว์จริงแล้วบ่
เอาเว้าต่อไปครับ
สมมุติน้ำตามเลิงซื่อ ผีโม่บ้านห้วยยางนี่ล่ะ ประเพณี นี่ให้โทงให้ตื้น เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าฐานนี่ก็ดีนะ ขออนุญาตเด้อ
ขอโทษ
สมมุติน้ำตามเลิงเฮาก็ดีนะ
เด้อเจ้าค่ะ
คือ
เอา คันจะมาฮอดแล้ว มาเอามีดตำแม่เฮาโป่งได้ มาเอาของตำแม่เฮาแจ้งได้ มาเอาฮีต 12 มาเอาของ 15 ครูบาบุญสอนฟังดอกนา เอา คันแก่มาก่อนได้ คันอ่อนเจ้าย้อนนำเติงมาเด้อ คันจะมาฮอดแล้ว เห็นช้างก็ยังหนได้
ไม่ใกล้ๆ ปาก
เจ้ายาน คันเฮาเป็นการให้เจ้าใจคมมา คมมา
โอ้ย เป็นหยังเด้ จังมาดังไกลๆ หัวคันไดบ้านน้อง โอ้เด้ บ่าวไทยเอ้ย โอ้ย มาดังไกลๆ โอ้ย
โอ้ย บ่าวผู้ไทยเอ๋ย โอ้ย ขึ้นมาดานเก็บดอกคอย คอยลงมาโคกต่ำต่ำ ไทยเอ๋ย โอ้ย อ้ายนี่เป็นผู้เก็บ น้องนี่เป็นผู้ห้อย เลยกำก้อยเขาเจอเดียวดอกนา ดอกนา โอ้ย คุณโตจักรจันทร์มาฮ้อง